ลูกน้อยหลับเถิดนะ พ่อจะกล่อม ให้เจ้านอน กอดหมอนนอนหลับฝัน เจอแต่สิ่ง ที่ดี ในค่ำคืนที่มืดมนไม่มีฟ้าไม่มีดาวแต่มีพ่อเจ้านั่งตรงนี้จะคอยพัดวีให้เจ้าได้นอนหลับฝัน ลูกจ๋าพ่อมีรัก ให้เจ้าเต็ม หัวใจ จะไกล เพียงใด พ่อจะไขว่ คว้ามา ไม่ว่าเดือนหรือดาวไม่ว่าขาวหรือว่าดำพ่อจะทำให้ได้นั้นว่า อาสา พาเจ้าไปสู่วันที่ดี ขอเพียงเจ้าฟังคำสั่งสอนอย่าดื้ออย่าซนอย่าเป็นคนเกเรเมื่อโตใหญ่ เชื่อฟังคุณแม่ที่คอยสอนหนูหากไม่รู้อะไรให้ถามได้พอนั่งอยู่ตรงนี้จะคอยดูอยู่ไกลๆจะคอยซับน้ำตาให้เมื่อตอนเธอผิดหวัง โซโล่ ลูกจ๋าพ่อมีรัก ให้เจ้าเต็ม หัวใจ จะไกล เพียงใด พ่อจะไขว่ คว้ามา ไม่ว่าเดือนหรือดาวไม่ว่าขาวหรือว่าดำพ่อจะทำให้ได้นั้นว่า อาสา พาเจ้าไปสู่วันที่ดี ขอเพียงเจ้าฟังคำสั่งสอนอย่าดื้ออย่าซนอย่าเป็นคนเกเรเมื่อโตใหญ่ เชื่อฟังคุณแม่ที่คอยสอนหนูหากไม่รู้อะไรให้ถามได้พอนั่งอยู่ตรงนี้จะคอยดูอยู่ไกลๆ จะคอยซับน้ำตาให้เมื่อโดนใครแกล้งมา ขอเพียงเจ้าฟังคำสั่งสอนอย่าดื้ออย่าซนอย่าเป็นคนเกเรมือโตใหญ่ เชื่อฟังคุณแม่ที่คอยสอนหนูหากไม่รู้อะไรให้ถามได้พอนั่งอยู่ตรงนี้จะคอยดูอยู่ไกลๆจะคอยซับน้ำตาให้เมื่อโดนใครแกล้งมา จะคอยซับน้ำตาให้เมื่อยามเธอผิดหวัง
หนูรักป๊าป๊าหนูรักคุณพ่อค่ะ ขอให้ป๊าป๊ามีความสุข ขอให้ป๊าป๊ามีตังค์เยอะๆ ขอให้ป๊าป๊า กิน ผลไม้เยอะๆ ขอให้กินผักเยอะๆ ขอให้กินข้าวเยอะๆ แบงค์รักป๊าป๊าครับ ป๊าป๊ามีความสุขให้ป๊าป๊าหนึ่งเยอะๆให้ป๊าป๊าตีข้าวเยอะๆให้ป๊าป๊าตีขาเยอะๆให้ป๊าป๊า แข็งแกร่ง ให้ป๊าป๊ามีความสุข หนูรักพ่อครับ หนูรักคุณพ่อครับ รักป๊าป๊าค่ะ ป๊าป๊าค่ะ ขอให้พ่อแข็งแรง ขอให้พ่อรวยๆ ขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรง ขอให้พ่อ กินข้าวเยอะๆหนูรักพ่อค่ะ ป๊าป๊าค่ะ หนูรักพ่อค่ะ ขอให้พ่อมีสุขภาพแข็งแรง ขอให้พ่อกินผักเยอะๆ ขอให้พ่อมีโคมไฟใหม่ลีนารักพ่อค่ะป๊าป๊าครับ หนูรักป๊าป๊าค่ะ
ขอให้ป๊าป๊ามีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็กินผักเยอะๆครับ
ขอให้คุณพ่อ สุขภาพแข็งแรงแล้ว ขอให้คุณพ่อสุขภาพแข็งแรงแล้ว ก็ให้มีเงินเยอะๆรัก กี้รักพ่อที่สุดเลย
รักคุณพ่อที่สุดเลย
ขอให้ป๊าป๊าสุขภาพแข็งแรงมีเงินเยอะหนูรักป๊าป๊าที่สุดเลยค่ะ รักพ่อค่ะ รักป๊าป๊าค่ะ
ขอให้คุณพ่อรวยๆแล้วก็ขอให้คุณพ่อสุขภาพแข็งแรง รักคุณพ่อที่สุดครับ
หนูรักคุณพ่อค่ะ ขอให้คุณพ่อมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง หนูรักพ่อมากที่สุดเลยค่ะ ขอให้ป๊าป๊า รวยๆ ขอให้ป๊าป๊ามีมือถือใหม่ ขอให้ป๊าป๊ามีบ้านใหม่ครับ กันรักป๊าป๊า ขอให้ป๊าป๊ากินข้าวเยอะๆ ขอให้ป๊าป๊ากินผักเยอะๆ ขอให้ป๊าป๊ากินผลไม้เยอะๆ ขอให้ป๊าป๊ามีตังค์เยอะๆ หนูรักพ่อค่ะ ขอให้ป๊าป๊ามีความสุข ขอให้ป๊าป๊าร่างกายแข็งแรง ขอให้ป๊าป๊ากินผักเยอะๆ ขอให้ป๊าป๊ากินผลไม้เยอะๆ ขอให้ป๊าป๊ามีสุขภาพร่างกายแข็งแรง รักป๊าป๊าครับ รักป๊าป๊าครับ
ขอให้คุณพ่อป๊าป๊ามีสุขภาพแข็งแรงขอให้ป๊าป๊ามีเงินเยอะๆผมรักป๊าป๊ามากที่สุดเลย
ขอให้คุณพ่อสุขภาพแข็งแรง ขอให้คุณพ่อรวยๆ ขอให้คุณพ่อกินผักเยอะๆ ขอให้คุณพ่อ กินผลไม้เยอะๆ หนูรักพ่อค่ะ ขอให้พ่อมีความสุข ขอให้พ่อรวยๆ ขอให้พ่อกินผลไม้เยอะๆ หนูรักพ่อค่ะ
อยากให้คุณพ่อรักธรรมชาติ แล้วอย่าทิ้งกระดาษทิชชู่ลงโถส้วมต้องดูสัญลักษณ์ที่ประตูซะก่อน ถ้าไม่มีก็ ควรอย่าทิ้งนะคะ หนูรักป๊าป๊ามากที่สุดเลย
ขอให้คุณ พ่อมีตังค์เยอะๆขอให้คุณพ่อร่างกายแข็ง แรง หนูรักพ่อที่สุดเลยค่ะ ขอให้พ่อกินข้าวเยอะๆ ขอให้พ่อกินผักเยอะๆ ขอให้พ่อ กินผลไม้เยอะๆ ขอให้พ่อมีความสุข หนูรักพ่อครับ รักป๊าป๊าครับ ครับกากา ขอให้คุณพ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็ ขอให้คุณพ่อถูกหวย หนูรักคุณพ่อที่สุดเลยค่ะ ให้ป๊าป๊ามีความสุข ขอให้ป๊าป๊ากินข้าวเยอะๆ ขอให้ป๊าป๊า กินผลไม้ ขอให้ป๊าป๊า สุขภาพแข็งแรง ขอบคุณรักป๊าป๊าค่ะ ขอให้พ่อ เรียนเก่งๆแล้วเป็นครูที่รู้ดีที่สุด หนูรักคุณพ่อดีที่สุดครับ ขอให้คุณพ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีเงินเยอะๆ จะได้ ไปซื้อของ มีตังค์เยอะๆ หนูรักคุณพ่อมากที่สุดเลย
หนูรักป๊าป๊าค่ะ
ขอให้ป๊าป๊าสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีเงินเยอะๆ พาปอพีไปเที่ยว รักป๊าป๊าที่สุดในโลก
หนูรักป๊าป๊าค่ะ
ฉันขอให้ป๊าป๊าเป็นคนดีที่แข็งแรงมาก แล้วก็กินผักเยอะๆ แล้วก็จะรักป๊าที่สุดเลย
ขอให้คุณพ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสุข ยอดรักคุณพ่อที่สุดในโลกเลยครับ รักพ่ออ่านครับ
ขอให้คุณพ่อมีสุขภาพแข็งแรงหรือว่าคุณพ่อที่สุดเลยค่ะ
ขอให้พ่อมีความสุข ขอให้พ่อกินข้าวเยอะๆ ขอให้พ่อกินผลไม้เยอะๆ ขอให้พ่อรวยหนูรักพ่อครับ ยินรักป๊าป๊าครับ ขอให้พ่อมีความสุข ขอให้พ่อกินผักเยอะๆ ขอให้พ่อกินผลไม้เยอะๆ ขอให้พ่อรวยรวยหนูรักป้าปาค่ะ ขอให้พ่อมีสุขภาพแข็งแรง ขอให้พ่อมีเงินเยอะๆ รักป๊าป๊าที่สุดเลย ขอให้พ่อรวย ขอให้พ่อมีความสุข ขอให้พ่อกินข้าวเยอะๆ ขอให้พ่อกินข้าวเยอะๆ ขอให้พ่อกินผลไม้ ขอให้พ่อซื้อของเล่นให้ด้วย